สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเกมกันหน่อยนะครับในช่วงเกมค่ำคืนนี้นะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับมากันที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับก็เป็นเรื่องของการคาดการณ์11 ตัวจริงนะครับซึ่ง 11 ตัวจริงเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่กองหลังนะฮะที่มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมก็คือในรายของแม็กไวร์นะครับตามบทวิเคราะห์ตามการคาดการณ์11 ตัวจริงของสื่ออย่าง Give Me Sport เนี่ยเขามีการคาดการณ์ออกมาอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ11 ตัวจริงตามรูปภาพครับก็จะมีการอธิบายไปแต่ละตำแหน่งแล้วกันนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แหละก็คงจะเป็นโอนาน่าแน่นอนนะครับส่วน4แนวรับวันบิสาก้าดาโลชัดเจนอยู่แหละก็คงไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่กองหลังตัวกลางเนี่ยนะฮะคาเซเมโร่แน่นอนนะครับเพราะว่ารายอื่นก็ยังไม่ 100% นักวายก็เจ็บเพิ่มไปอีกนะครับ Give Me Sport มองว่าคนที่ยืนกับคาเซเมโร่อาจจะเป็นหลุยส์แจ็คสันนะครับซึ่งเป็นกองหลังดาวรุ่งครับถามว่าเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงแต่ตัวเลือกกองหลังตัวกลางธรรมชาติมันไม่เหลือแล้วนะครับ choice อื่นๆมีไหมที่สามารถลงเล่นได้แน่นอนมีอีแวนที่เราได้เห็นการกลับมาลงซ้อมในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งก็ต้องเช็คดูก่อนว่าอีแวน 100% ไหมเสี่ยงที่จะเจ็บอีกหรือเปล่าถ้าเกิดมีการเร่งที่จะส่งลงสนามไปนะครับอาจจะเป็นการส่งอีแวนไปสัก60นาทีก็ได้แล้วก็เอาดาวรุ่งลงไปแทนที่เพราะว่าอีแวนเนี่ยดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่ครบ90นาทีนะครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาอาจจะเป็นอีแวนตัวจริงก็ได้หรืออีแวนตัวสำรองไปเลยแล้วก็ส่งดาวรุ่งอย่างหลุยส์แจ็คสันลงไปเป็นตัวจริงแทนนะครับนี่คือทางเลือกอื่นๆนะมีอีกนะครับที่มองได้ว่าเป็นกองหลังตัวกลางได้ก็คือโซฟิยาน อัลราบัตน่าจะลงเล่นเป็นตำแหน่งทดแทนกันได้ในพื้นที่กองหลังตัวกลางนะครับเราเคยเห็นอัลราบัตโยกมาเป็นแบ็กซ้ายได้แล้วนะฮะกองกลางตัวรับก็ได้นะครับกองกลางตัวกลางก็ได้บางทีอาจจะขัดตาทับโดยการเอามาเป็นกองหลังตัวกลางก็ได้เพื่อแก้ปัญหาแก้ขัดไปก่อนต้องย้ำนะครับว่าเราไม่มีทางเลือกมากนักนะครับคือเจ็บหมดเลยนะครับทำให้การจัดทัพเนี่ยมันยากลำบากมากเกี่ยวกับพื้นที่กองหลังตัวกลางนะครับกองกลางตัวกลางนะครับก็น่าจะเป็นไมนูเอริกเซนบรูโน่ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็แนวรุกก็น่าจะเป็นหน้าเดิมๆอยู่แล้วนะครับแอนโทนีฮอยรุนกานาโชไปนะฮะตามการ confirm ก็ตามนี้นะครับเรื่องของ11ตัวจริงน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะอะไรมากมายถึงแม้ว่าจะมีนักเตะตัวหลักบางรายกลับมาแล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทางเทนฮากก็น่าจะคงไว้เกี่ยวกับ11ตัวจริงจากเกมนัดก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะมองถึงการเปลี่ยนแปลงเยอะหน่อยก็เป็นพื้นที่แนวรับนั่นแหละที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องของการยืนยันจากปากของเอริก เทนฮากเกี่ยวกับอนาคตของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับบรูโน่เนี่ยโดนกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมเนื่องจากว่า มันมีสื่อหลายสำนักนะครับเล่นข่าวกันออกมาว่าแมนยูเตรียมโละทีมครั้งใหญ่บรูโน่ก็ติดอยู่ในรายชื่อที่ทางสโมสรพร้อมรับฟังข้อเสนอแล้วก็บรูโน่ก็ให้สัมภาษณ์ล่าสุดเหมือนกับไปเปรยอะไรบางอย่างว่าอาจจะมีการพิจารณาเกี่ยวกับอนาคตในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้หรือหลังจากฟุตบอลทีมชาติจบลงนะครับกระแสข่าวก็เล่นกันออกมาแบบต่อเนื่องจนทางเทนฮากก็ออกมายืนยันเองนะครับว่าบรูโน่จะอยู่ค้าแข้งกับสโมสรต่อไปอีกอย่างน้อยเนี่ย2ปีแน่นอนนะครับแล้วก็มั่นใจด้วยว่าบรูโน่เฟอร์นันเดสมีความสุขดีในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับนี่คือสิ่งที่ทางเอริกเทนฮากยืนยันเองนะครับย้อนกลับไปหน่อยในเรื่องของ11ตัวจริงเราก็ต้องเช็คเรื่องของความพร้อมของบรูโน่เฟอร์นันเดสด้วยเพราะว่าเทนฮากก็บอกเหมือนกันนะครับก่อนเกมว่าในรายของบรูโน่เนี่ยก็คือต้องเช็คนะครับเขามีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บเนาะแล้วก็มีเรื่องของการใส่เฝือกที่บริเวณข้อมือด้วยแต่ถ้าเกิดแบบไม่มีปัญหาอะไรก็แน่นอนครับตัวจริงอยู่แล้วสำหรับบรูโน่เนาะแต่ถ้าเกิดมีปัญหาไม่พร้อมก็น่าจะเป็นรายอื่นนั่นแหละนะฮะที่พร้อมใช้งานมากกว่ามีตัวเลือกอยู่นะครับแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือกองหลังตัวกลางนี่แหละที่น่าเป็นห่วงที่สุดประเด็นของจาดอนซานโชครับเอริกเทนฮากก็ยังโดนคำถามเกี่ยวกับเรื่องของจาดอนซานโชแบบต่อเนื่องนะครับเทนฮากก็มีการพูดถึงแล้วก็ตอบเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเทนฮากบอกว่าเราได้มีการติดตามผลงานของจาดอนซานโชมาโดยตลอดนะในระหว่างการยืมตัวเราได้มีการพูดคุยกับเขาอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็เรายังคงดำเนินการตามกระบวนการต่อไปเราจะมีการติดต่อสื่อสารกับนักเตะแบบต่อเนื่องนะครับส่วนเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นคำขอโทษอะไรต่างๆเทนฮากบอกว่ารอให้มันจบฤดูกาลก่อนเดี๋ยวเราเนี่ยก็คอยมารอดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะแต่ในตอนนี้มันยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนี่คือความเคลื่อนไหวของจาดอนซานโชนะหลังๆเนี่ยเทนฮากพูดถึงบ่อยนะแล้วก็พูดถึงในแง่ที่ว่ามีการกล่าวชมด้วยนะครับจากครั้งก่อนก็มีการกล่าวชมผลงานของจาดอนซานโชนะฮะส่วนเรื่องของการย้ายทีมถ้าดูจากกระแสข่าวเนี่ยคือจาดอนซานโชต้องการอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปแต่สถานการณ์มันอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ไงในช่วงซัมเมอร์นะครับถ้าเกิดมีการกลับมาสโมสรแล้วก็พูดคุยกันลงตัวกันก็อาจจะอยู่ต่อก็ได้หรือเลือกย้ายทีมต่อไปในช่วงฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็เทนฮากโดนถามเกี่ยวกับประเภทนักเตะที่สโมสรต้องการเขาต้องการเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับเทนฮากบอกว่าผู้จัดการทีมทุกคนเนี่ยต้องการนักเตะที่มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมทัศนคติที่แบบต้องการที่จะชนะแล้วกันนะครับมีความกระหายอ่ะแล้วก็ความคิดที่ยอดเยี่ยมบุคลิกที่โดดเด่นนะครับรับเกี่ยวกับแรงกระแทกความกดดันความเครียดกับรอบข้างได้นะครับนี่คือสิ่งที่ผู้จัดการทีมทุกคนเนี่ยกำลังมองหานะครับแล้วก็การเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ก็ต้องยอมรับแหละว่าเราจะโดนแรงกดดันความเครียดมหาศาลถมใส่ซึ่งนักเตะที่ ลงเล่นได้เนี่ยก็ต้องยอมรับมันให้ได้ด้วยนะครับที่ต้องมีสักครั้งหรือหลายๆครั้งแหละที่คุณต้องโดนวิจารณ์หนักโดนกดดันอย่างหนักจากคนรอบข้างเนี่ยนะฮะอ่ะนี่คือเรื่องของสเปคนะแล้วก็นักเตะที่เทนฮากต้องการนะครับเทนฮากยังบ่นอีกนะครับว่าเรื่องของอาการบาดเจ็บเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยมีประสบการณ์กับการเจอแบบนี้มาก่อนนะครับที่แบบเจ็บหนักเจ็บเยอะจนเกินไปนะครับมันมีปัญหาอาการบาดเจ็บมากมายจนเกินไปคือเจ้าตัวบอกว่าในช่วงระยะเวลาหลายปีเนี่ยครั้งเนี้ยหนักสุดละที่เขาเคยพบเจอนะฮะตั้งแต่คุมทัพก่อนมาแมนยูแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยเพิ่งเจอกับแมนยูนี่แหละในช่วงซีซั่นนี้ที่แบบมันเจ็บบ่อยเกินไปนะครับเรื่องนี้จริงๆไม่เพียงแต่เทนฮากนะฮะแฟนบอลเนี่ยก็ยังตกใจเลยว่าทำไมแมนยูถึงแบบสลับกันเจ็บซีซั่นเนี่ยบ่อยมากนะครับผมอธิบายไปแล้วจากคลิปเมื่อเช้านะฮะก็ไปย้อนฟังกันได้เกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บส่วนประเด็นเกี่ยวกับอนาคตของเทนฮากข้อมูลจากฟลอเรียนเพเทนเบิร์กนะครับนักข่าวคนดังของฝั่งเยอรมันเขาบอกออกมานะครับว่าเทนฮากกลับมาอยู่ในรายชื่อของบาเยิร์นที่บาเยิร์นสนใจหลังจากที่ลาฟลังนิกมีการบอกปัดข้อเสนอการคุมทัพบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับทั้งฝั่งของเทนฮากก็พร้อมที่จะสำหรับการรับงานกับบาเยิร์นมิวนิกหากมีการตัดสินใจว่าเขาไม่ได้ไปต่อกับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับแล้วก็ยังมีอีกบางทีมนะที่สนใจในตัวของเทนฮากเช่นเดียวกันประมาณนี้นะฮะข้อมูลจากเพเทนเบิร์กที่รายงานกันออกมาปิดท้ายในเรื่องของโอนาน่านะครับโอนาน่าก็มีการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อของทางสโมสรอย่าง MUTV นะครับก็โดนยิงคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจย้ายมาเล่นให้กับสโมสรแมนยูนะครับโอนาน่าบอกว่ามันก็เป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆนะครับแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมต้องเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ด้วยแต่ว่าตอนนี้ผมก็ได้รู้จักลีกเป็นอย่างดีละนะครับได้รู้จักผู้คนได้รู้จักประเทศได้รู้จักเมืองแมนเชสเตอร์ซึ่งเข้าใจได้เลยครับว่าคือเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยจะมีเรื่องของสภาพอากาศที่แบบไม่ค่อยดีนะฮะฝนตกอะไรประมาณนั้นนะครับเจ้าตัวก็แซวเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าเมื่อเขาย้อนกลับไปเขาก็ได้แค่ยิ้มเพราะว่ามันเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับเขาเป็นอย่างมากในตอนแรกเนี่ยเขามีความคิดแบบว่าการที่เขาย้ายมาแมนยูเนี่ยมันเป็นทางเลือกที่ถูกต้องหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้นะครับความคิดที่เกิดคำถามเนี่ยมันหายไปแล้วตอนนี้เขาคิดว่าเขามั่นใจ 100% ครับว่าเขาเนี่ยเลือกเรื่องของสโมสรถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ใหญ่ในประเทศนี้เป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกใครกันจะกล้าปฏิเสธการมาเล่นให้กับสโมสรที่สวยงามแห่งนี้ได้นี่คือสิ่งที่โอนาน่าให้สัมภาษณ์มาทิ้งท้ายกันนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับมาครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ